ถอดหัวใจให้ว่าง ค่ำนี้ ผมนั่งนิ่งอยู่ริมบึงกว้าง มองแสงสุดท้ายของวันทอดตัวบางๆ บนขอบฟ้าก้อนเมฆสีเทาหนา สะท้อนเงาทะมึนบนผิวน้ำ ลมเอื่อยๆ พัดยอดหญ้าให้เอนไหวช้าๆ ฝูงแมลงปอ บางตัวสีแดง บางตัวลายขาว บินสาละวนราวกับกำลังเต้นรำ ฉากชีวิตเล็กๆ ที่เรียบง่าย แต่มหัศจรรย์จนหัวใจผมเงียบสนิท ผมค่อยๆ ปล่อยความคิดที่พันร้อย ปล่อยความกลัว ความกังวล ให้ไหลผ่านไป เหมือนสายลมที่พัดพาเมฆเคลื่อน สายลมที่ปัดทุกเรื่องหนักหนาออกจากใจ แค่เหลือหัวใจว่างๆ ที่พร้อมรับแสงทองสุดท้ายของวัน บางที ความสุขไม่ได้ซับซ้อน ไม่ต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์พร้อม เพียงแค่มีบึงกว้าง สายลม แมลงปอ ยอดหญ้า และความเงียบที่เต็มไปด้วยเสียงธรรมชาติ แค่นั้นก็พอแล้ว นี่คือบทเรียนสุดท้ายของสัปดาห์ บทเรียนที่ธรรมชาติสอนผมเสมอ ว่าเราไม่ต้องครอบครองทุกอย่าง แค่เรียนรู้จะวาง เรียนรู้จะถอดหัวใจให้ว่าง ให้พื้นที่ความสงบได้งอกงามในใจ ทุกลมหายใจคือโอกาสใหม่ ทุกลมหายใจคือความเบิกบาน ลมหายใจอิสระ รักไม่มีเงื่อนไข รักที่ไม่ต้องอธิบาย เสียงลมยามเย็นพัดผ่านใบหญ้า เสียงนกไกลๆขับกล่อมกับเสียงจักจั่นยามพลบค่ำ ทั้งหมดนี้เหมือนบทเพลงปลายสัปดาห์ที่ธรรมชาติเรียบเรียงให้ บทเพลงที่ทำให้หัวใจเรากลับมานิ่งเรียบง่ายและอ่อนโยนอีกครั้ง วันนี้ฉันขอบคุณตัวเองที่ได้หยุดหายใจ และเห็นความสุขที่ง่ายที่สุด ถ้าเสียงธรรมชาติแตะใจคุณ ฝากแชร์ความสงบนี้ต่อไปนะครับ ลมหายใจอิสระของเราทุกคน หากคลิปนี้พอจะทำให้คุณยิ้มได้เบาๆสักครู่ อย่าลืมกดติดตามช่อง KIVILIFE ลมหายใจอิสระ ไว้เป็นเพื่อนร่วมทางกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กับเสี้ยวธรรมชาติ เสียงลมหายใจ และจังหวะชีวิตที่เดินไปอย่างไม่เร่งรีบครับ KIVILIFE ลมหายใจอิสระ